โอ้นี่นะแม่เทตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูกินนะ กินเลยลูกเนี่ยแม่เทมาให้ละ กินเลยลูกหนู กินข้าวนะคะ แม่ไปแล้วนะลูก แม่มีน้ำแล้วก็มีอาหารให้หนู หนูมากินนะ แม่ไปแล้วนะ หมาแก่ว่าไงลูก ดูเจอแม่กระดิกหางดีใจเนี่ยอาหารอยู่นี่ แล้วหูหนูไปโดนอะไรมา เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้เนี่ย แม่เอาน้ำกับอาหารมาไว้ตรงนี้นะคะ หนูมากินนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้เอาไหม แม่เทอาหารเทน้ำให้หนูกินนะลูกนะ แม่ไปต่อแล้วนะ กินซะลูก กินซะ แม่นั่งเลยกระดิกหางเลยมากินข้าวลูก เนี่ยอ่ะหนูมากินข้าวค่ะ ไปกินข้าวเลยนะคะ เออให้แม่จับด้วย เฮ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่เทน้ำให้นะลูก เออดีใจดีใจอ่ะกินเร็วกินเร็ว อยู่รอดปลอดภัยนะลูก ระวังโดนวางยาเบื่อนะแถวเนี้ย แถวนี้ก็มีวางยาเบื่อหนูต้องระวังนะคะ รู้ป่ะเทน้ำเทอาหารมาให้แล้ว อันนี้แม่ให้หนูพิเศษ หนูเป็นหมาที่น่ารัก เออ แม่ไปแล้วนะคะ ขาว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋แม่เอาน้ำมาวางไว้ให้นะเนี่ยอาหารแม่วางไว้ให้ ให้ขาวกินนะคะ เดี๋ยวขาวกินอาหารนะคะแม่ไปแล้วนะ เออ อยู่ตัวเดียว เจ้าตกน้ำไม่อยู่ก็ไม่ต้องเหงานะ น้องไปเกิดใหม่แล้วนะคะ หนูรักษาตัวเองดีๆนะคะ นะพาคุ้มครองนะลูก ระวังรถชนด้วยนะคะ เปลี่ยนน้ำให้เติมน้ำเต็มๆนี่ <laughs> ดูเด็กๆตามมาฝั่งนี้ <laughs> ดู เออให้ดู คิดถึงแม่แม่รู้แม่รู้ป่าข้ามไปฝั่งนู้นระวังรถด้วยลูก อ้าวเรียกแม่เหรอลูก เอ้ยสีนวลลูกหนูสบายดีนะคะ นี่แม่เอาน้ำแข็งมาให้โอ้นวลลูกหนูสบายดีนะมากินน้ำกินน้ำเด็ก ๆ กินน้ำแข็งลูกอาจุยอาจุยกินน้ำแข็งก่อนลูกเออกินน้ำแข็งอันนี้เนี่ยตัวนี้พิศวาสแม่อาจุยกินไปลูกกินไป เอ้ยมอมแมมเออไม่นอนกระดิกหางตรงนั้น กินน้ำกินน้ำลูก กินน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวลูกเออคิดถึงแม่รู้แล้วลูก รู้แล้วคิดถึงแม่ตัวเล็ก ตัวเล็กเดี๋ยวกินข้าวนะ เออ เออ รู้เขาเรียกหนูพี่เขาเรียกหนูจุยอาจุย กินข้าวยังลูกเออ ตัวเล็กมากินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งเลยลูกเออ ตัวเล็กกินน้ำแข็งพี่นวลให้น้องกินด้วย พี่นวลให้ตัวเล็กกินน้ำแข็งด้วย เออ พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวแม่จะให้กินข้าวแล้วนะลูกสีนวลลูกหนูสบายดีนะคะ เออ เจ้านวล พี่ตัวนั้นเขาเป็นแผลอะไรอ่ะ พี่ใส่ยาให้เขาได้ไหมหนูมียา อ๋อ เดี๋ยวป้ามาใส่ใช่ไหมโอเคโอเค คิดถึงแม่ดูออกเสียงเอเซนส์ซะเออจุยอะจุยดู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 คิดถึงแม่ดูดูอะจุยจุยหิวข้าวหิวข้าวมา กินข้าวลูกมามา มา เดี๋ยวแม่วางเป็นถาดๆให้นะลูกนะ เออ อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่วางให้ลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ
กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกไหนใครยังไม่ได้เดี๋ยวแม่เอาใส่ให้อีกลูก ตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวแม่เอาให้นะ กินเลยลูก กินเลยนะคะเออกินซะกินซะลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก หนูยังไม่ได้กินอ่ะแม่รู้แม่รู้อ่ะตัวเล็กมา อ่ะกินเลยลูกกินเลยค่ะ กินเลยค่ะเดี๋ยวแม่เติมให้ลูก กินซะลูกเดี๋ยวแม่เติมให้ลูกนะกินซะกินซะลูก กินซะลูกเดี๋ยวแม่เติมให้ลูกกินนะคะ กินนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกอ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กค่ะมา ตัวเล็กกินเลยค่ะ ตัวเล็กกินเลยค่ะ อยากเล่นกับแม่ลูก กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้ลูกเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ด้วยนะคะ กินซะลูก กินซะกินซะลูก อ่ะสีนวลเดี๋ยวแม่เติมให้ค่ะสีนวลอ่ะแม่เติมให้ลูกอ่ะกินซะลูกอ่ะสีนวลกินซะ กินซะลูก ตัวเล็กกินเลยค่ะกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้ลูกมอมแมมกินเลยค่ะมอมแมมกินนะเดี๋ยวแม่เติมให้ลูก อ่ะอันนี้แม่เติมให้มอมแมมนะคะอันนี้แม่เติมให้มอมแมมค่ะกินเลยค่ะลูก มอมแมมกินเลยค่ะตัวเล็กกินเลยค่ะ ตัวเล็กอยากกินน้ำแข็งกินเลยลูก กินซะลูกกินซะ กินซะลูก อันเนี้ยหมอมาเติมให้อ่ะตัวเล็กหมอมาเติมให้ค่ะ กินเลยลูก ตัวเล็กหนูต้องกินนะคะหนูผอมตัวเล็กนิดเดียวดูสิพี่น้องกับตัวนี้แต่ดูต่างกันไหมเนี่ยขนาดเนี่ย กินซะลูกกินซะ กินซะลูก กินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เติมให้ไหนใครกินหมดแล้วคะ ใครกินหมดแล้วคะ กินเลยค่ะลูกแม่เติมให้ลูก นวลนวลนวลอย่ากัดน้องนะห้ามกัดน้องนะคะไม่ได้นะกินด้วยกันรักกันนะลูก แม่มีเยอะลูกไม่ต้องห่วงลูกเพื่อนๆตรงนี้แถววัดญาณค่ะตรงนั้น <laughs> ตรงนั้นวิ่งไป วิหารเซียน ตรงนี้วิ่งกลับไปวัดญาณนะตรงนี้น้องก็จะอยู่ตรงนี้ กินเลยลูก ตัวเล็กหนูไม่กินนะลูกหนูกลัวอะไรหนูผอมกระหล่องดูสิ กินซะลูก น้ำสกปรกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำเพื่อนๆ ต้องล้างแล้วก็เปลี่ยน เต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ ล้างให้น้องสะอาด เพราะอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง เติมให้เต็มๆเลยเพื่อนๆ ล้นๆเลย ใช้น้ำเยอะมาก เดินหลายรอบหน่อย แต่ก็สบายใจน้องมีน้ำสะอาดกิน โอเค จ้าเอ๋ สีนวลลูกหนูสบายดีนะคะ เด็กๆคงอิ่มกันละ ตัวเล็กกินกับแม่หนูนะคะ หนูตัวเล็กเหลือเกินลูก กินเยอะๆลูก แม่เติมให้แล้วนะคะ เอ๊ะ มีคนอยากขอขนม สีนวลอยากกินขนมเหรอคะ สีนวลอยากกินขนมเหรอคะ เอาขนมไหมแม่ให้ อ่ะ แม่ให้หนูอันหนึ่ง อ่ะ อันนี้สีนวลชอบกินขนมนิ่มๆ เออ เก่งมากลูก อ่ะ ใครจะเอา อ่ะ เอาไปอันหนึ่ง อ่ะ เอาไปอันหนึ่ง หนูเอาไหม หนูเอาไหมลูก ตัวเล็กอ่ะ แม่โยนนะ อ่ะ แม่โยนนะ อ่ะ สีนวลอ่ะ อ่ะ แม่ให้ อ่ะ โยนก็ไม่เอาอีก อ่ะ อันนี้แม่ให้ อย่างนิ่ม อ่ะ รีบๆกิน ลีลา แล้วก็เดี๋ยวก็อด เออ อ่ะ หนูอ่ะ แม่ให้ลูก อ่ะ แม่โยนให้ลูก เออ กินซะลูก กินซะ กินซะลูก มอมแมม มอมแมม แม่ให้ลูก เอ๊ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ แม่ให้ลูก เร็วๆ ลีลา คนอื่นเขาเอาไปกิน นวลมานี่ สีนวลมานี่ อ่ะ สีนวลมานี่ มาหาแม่มา มาหาแม่มา มานี่ มานี่ อย่าไปแย่งเขาลูก อย่าไปแย่งเขา เดี๋ยวแม่เอาให้ มานี่ มานี่ เอ้ย ดู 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 อ่ะ อ่ะ แม่ให้ เอ้ย แม่ให้ลูก เอ้ย จะเลือกอีก จะเลือกเอานิ่มๆอีก ตัวแสบ อ่ะ แม่โยนให้นะคะ เพราะว่าหนูไม่กล้าเข้ามานะ อ่ะ หนูอ่ะ แม่โยนให้ลูก อ่ะ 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 นวลอ่ะ <laughs> จะเอานิ่มๆ แสบจริงๆอะ อ่ะ อ่ะ แม่ให้นิ่มๆอันหนึ่ง แล้วแบ่งให้สีนวลกินด้วยนะ อ่ะ สีนวลนะลูกอ่ะ เออ อ่ะ นวลอ่ะ นวล กินซะลูก หนูอยากได้ขนมไหมคะ อ่ะแม่ให้อ่ะ เออ เอาไปกินซะ เออ กินซะลูก กินซะ เออ กินซะ สีนวลกินซะลูก เออ สีนวลกินซะ นวล นวล แบ่งให้แฟนกินด้วยลูก เออ สีนวลกินซะลูก หนูไม่กินอย่างแข็ง หนูจะกินแต่อย่างนิ่มลูก นวลอ่ะแม่ให้ นวล เออ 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 ลีลาเยอะเราอ่ะ อ่ะแม่ให้ลูก แม่ให้หนู อ่ะแม่ให้ลูก นวลแบ่งให้น้องกินด้วยลูก นี่ของนวลอยู่เนี่ย กินไปซะลูก สีนวลอ่ะแม่ให้ อ่ะแม่โยน กินซะลูก กินซะ เออ กินซะลูก กินซะ สีนวลกินซะลูก แม่ให้ลูก กินซะลูก กินซะ อาหารอยู่นี่นะลูก ขนมอยู่นี่นะ ตัวเล็กมาเอาไปกินนะคะ เนี่ยแม่วางไว้ตรงนี้ลูก เจอกันวันพระหน้านะนวล ลูกหนูสบายดีนะลูก เดี๋ยวแม่จะแวะไปหาลูกหนูด้วย เจอกันวันพระหน้านะ เจ้าตัวเล็ก <laughs> เจ้ามอมแมม เจอกันพระหน้านะลูก ดูแลตัวเองดีๆกันนะลูก นะ เออ พระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้พวกหนูอยู่รอดปลอดภัยนะลูก นะ เออ จ้ะลูก ลูกหนูสบายดีนะ สีนวล นะ กินขนมอิ่มแล้วนะ อาหารเม็ดแม่เทไว้ตรงนั้นนะ น้ำแม่เปลี่ยนให้แล้วนะคะ ไปกินนะลูก แม่ไปแล้วลูก เด็กๆ เจอกันพระหน้านะ เจอกันพระหน้านะลูก ไปแล้วลูก เจอกันพระหน้านะ มอมแมม หนูยังไม่ได้กินขนมใช่ไหมลูก เออ หนูยังไม่ได้กินขนมเลยใช่ไหมลูก นวลอย่าทำน้องนะลูก เออ ลูก เออ มาให้แม่จับหน่อย นวล นวล แม่เอาอาหารวางไว้กับน้ำตรงนี้นะคะ 3 ตัว เดี๋ยวหนูมากินนะคะ เออ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวมากินนะคะลูก เด็กๆ โอ้ย จอยขาวเล็บยาวจุ๋ยจุ๋ย ดูดูดู ดีใจเจอแม่ เดี๋ยววันนี้แม่เอาขนมมาให้พวกลูกด้วย เออ ดีใจเจอแม่ คิดถึงจังเลยลูก เอ้ย มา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  เดินมาตรงนี้มาลูกมา มา เดินมาหาแม่มา เออ ดูพันแข้งพันขาเลย <laughs> แม่ดูสิ เอ้ย ขาว จอย ว่าไง คิดถึงแม่ป่ะลูก เน่เน่เน่ แม่มีขนมให้ด้วยนะคะ แม่มีขนมให้ด้วยนะคะ เอาไหม เอาขนมไหม อ่ะ แม่ให้ขาว อ่ะ แม่ให้จอย อ่ะ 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 ไปกิน เดี๋ยวอีกอันนึงให้หลังนะ เอ้ย ดู เอ้ย ได้กินขนมด้วย ดู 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 อายุย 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 โอ้คิดถึงแม่ไหมลูกเจ้าขาวเจ้าจอย เออเดี๋ยวหลังเดินมาเดี๋ยวหลังเดินมาเฮ้ยเอ้ยดูหายภายในพริบตาเลย เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหมเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้ อ่ะเออไม่ต้องแย่งกันสิลูก อ่ะแม่ให้ลูก เออสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ดูหน้าสิ เออเล่นกับแม่เหรอเออขาวแล้วเออจุ้ยอาจุ้ย เออคิดถึงแม่ไหมลูก เจอกันทุกวันพระนะลูกนะเออลูก เออเมื่อกี้แม่เอาข้าวไปให้พ่อหนูกับแม่หนูมา พ่อหนูเจ้านวลแม่หนูเจ้าสีนวลสบายดีนะแม่บอกว่าพ่อแม่บอกพ่อกับแม่หนูแล้วว่าหนูสบายดีกันทุกตัวนะคะ3ตัวเลยนะคะจุ้ยอาจุ้ย อาจุ้ยอาจุ้ย อาจุ้ย